สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่ 18 มีนาคม 2021 หัวข้อธรรมะที่บริสุทธิ์คือช่วยคนและใช้ชีวิตไร้มลทิน ยากอบบทที่ 1 ข้อ 26 ถึงข้อ 27 ครับ ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ ยากอบบทที่ 1 ข้อ 26 ถึง 27 เนื้อความมีดังนี้ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนมีธรรมะ แต่ไม่ได้ควบคุมลิ้นของตน เขาก็หลอกลวงจิตใจของตนเอง และธรรมะของคนนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทิน เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดานั้น คือการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน และการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะคำของพระเจ้าครับ พระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้ท่านยากอบได้เตือนเราไม่ให้เป็นเพียงผู้ที่ฟังพระวจนะของพระเจ้า โดยไม่นำคำสั่งสอนของพระเจ้ามาแก้ไขชีวิตของตน มาปฏิบัติตามนะครับ เพราะการทำเช่นนั้นเป็นการหลอกลวงตนเอง ไม่ก่อให้เกิดผลต่อชีวิตของตน ดังดูตัวเองในกระจก และพบสิ่งบกพร่องแล้วไม่แก้ไข แต่ปล่อยไปเฉยๆ เพราะธรรมบัญญัติของพระเจ้านั้นดีสมบูรณ์แบบ และให้เสรีภาพแก่ชีวิตของเรา ดังนั้นใครที่เรียนรู้แล้ว และประพฤติตามก็จะได้รับความสุขในชีวิตอย่างแท้จริง แต่ถ้าไม่ประพฤติตามก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์และไม่พัฒนาให้ชีวิตเติบโตขึ้นในทางที่ดีครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้ต่อเนื่องจากการประพฤติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า ในแง่ที่ใครที่คิดว่าตนมีธรรมะ หรือทำศาสนกิจอยู่เสมอ แต่ไม่ได้ยับยั้งลิ้นของตน เขาก็หลอกลวงตนเอง การเหนื่อยโดยไม่มีประโยชน์ เพราะธรรมะที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงต่อหน้าพระเจ้านั้น คือการช่วยคนที่อ่อนแอและลำบาก ทุกข์ร้อนและ การใช้ชีวิตที่พ้นราคีของโลก วันนี้2ข้อสั้นๆมี2ประการครับ 1. จงเป็นคนที่มีธรรมะจริงในชีวิต คำว่าธรรมะตามพจนานุกรมไทย แปลเป็นไทยฉบับราชบัณฑิตยสภานะครับแปลว่าคุณความดีมีศีลธรรมมีศีลมีธรรมหลักประพฤติ ในศาสนาดังนั้นคนที่มีธรรมะคือคนที่ประพฤติดีปฏิบัติตัวตามหลักของศาสนาใส่ใจไปนมัสการพระเจ้าอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์สม่ำเสมอร่วมการประชุมในคริสตจักรเป็นประจำคริสเตียนเช่นนี้ใครเห็นก็รู้สึกว่าเป็นคริสเตียนที่ดีเป็นตัวอย่างแก่คนอื่นๆแต่ท่านยาขอบชี้ว่าชีวิตคริสเตียนที่ดีนั้นต้องสามารถควบคุมลิ้นของตนได้มิฉะนั้นเขาก็หลอกลวงจิตใจของตนเองเราได้เรียนรู้แล้วครับว่าหากเราไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการแสดงออกซึ่งความโกรธจะเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของเราเพราะการโกรธของมนุษย์ไม่ก่อให้เกิดความชอบธรรมของพระเจ้า มีแต่ทำสิ่งที่ผิดบาปนะครับองค์พระเยซูเคยโต้แย้งคำสอนที่กล่าวว่าหากกินอาหารโดยไม่ล้างมือจะเป็นมลทินกับชีวิตในมัทธิวบทที่15ข้อ18ถึงข้อ20พระองค์บอกว่าสิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจสิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทินคือความคิดชั่วร้ายการฆ่าคนเป็นชู้ล่วงประเวณีลักขโมยเป็นพยานเท็จใส่ร้าย คนอื่นก็ล้วนออกมาจากใจสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่การรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อนไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน พี่น้องครับการควบคุมลิ้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องการควบคุมให้พูดหรือไม่พูดได้อย่างเหมาะสมนะครับแต่หมายรวมไปถึงการไม่ปล่อยให้จิตใจของตนคิดและทำสิ่งชั่วร้ายออกมาไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือการกระทำนะครับเพราะสิ่งที่ออกจากปากและการกระทำ ที่ออกมาก็ออกมาจากใจนะครับในที่นี้หมายถึงคำพูดที่ชั่วร้ายเช่นการเป็นพยานเท็จการใส่ร้ายคนอื่นการนินทาว่าร้ายการพูดโกหกหลอกลวงโดยตั้งใจการพูดให้คนอื่นเสียหายเพราะแม้เขาจะพยายามทำศาสนกิจมากมายนะครับแต่หากเขาเป็นคนที่ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นหลอกลวงพูดโกหกทำให้คนอื่นเข้าใจคนอื่นผิด คนที่เคยประสบสิ่งร้ายจากเขาก็จะรู้ว่าเขาไม่ใช่คริสเตียนที่เชื่อและยำเกรงพระเจ้าอย่างแท้จริง นั่นเป็นเพียงฉากหน้า แต่หลังฉากนั้นแอบทำสิ่งชั่วร้ายต่อคนอื่นลับหลัง สิ่งนี้ทำให้คริสตจักรแตกแยกและไม่เจริญครับ กษัตริย์ดาวิดเองกล่าวเตือนไว้ในสดุดีบทที่34ข้อ13ว่า จงระวังลิ้นของเจ้าจากความชั่วและอย่าให้ริมฝีปากพูดล่อลวง <coughs> ขออภัยนะครับ ท่านยากอบชี้ให้เห็นครับว่าธรรมะหรือศาสนกิจที่เขาพยายามทำนั้นไม่มีประโยชน์ต่อตัวเขาและต่อคริสตจักรของพระเจ้าด้วยเพราะดูเหมือนเขาทำตัวเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งทำความดีแต่แท้จริงแล้วเขาปล่อยตัวทำตามตัณหาชั่วในตัวของเขาโดยเขาหลอกลวงจิตใจของตนเองให้คิดว่าตนเองเป็นคริสเตียนแท้อย่างคริสเตียนแท้จริงนะครับมีชีวิตที่มีธรรมะหรือหลักการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าแต่การดำเนินชีวิตจริงไม่ได้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าครับ คำถามประการที่2ครับจงให้ตนเองมีธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์ของพระเจ้านี่เป็นข้อ27นะครับท่านยากอบจึงชี้ธรรมะในสายพระเนตรของพระเจ้าที่ทรงพอพระทัยก็คือการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกสองสิ่งนี้ที่พระเจ้าพอพระทัยครับเราดูกันสิ่งแรกก่อนการรักษาการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนพี่น้องครับในช่วงโควิด -19 ระบาดมีคริสตจักรและคริสเตียนหลายคนที่ออกมาแบ่งปันเงินทองและสิ่งของที่ตนเองมีช่วยเหลือคนอื่นที่ทุกข์ร้อนนี่เป็นสิ่งที่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้าครับพระเยซูทรงกล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 36 ว่า เราเปลือยกายพวกท่านก็ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่มเมื่อเราเจ็บป่วยท่านก็มาดูแลเราเมื่อเราอยู่ในคุกพวกท่านก็มาเยี่ยมเราพี่น้องครับการทำสิ่งดีต่อคนที่ทุกข์ยากนั้นก็เหมือนกระทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเฉพาะหญิงม่ายและเด็กกำพร้านะครับโดยเฉพาะหญิงม่ายและเด็กกำพร้าซึ่งเป็นกลุ่มที่ด้อยโอกาสในสังคมด้อยกำลังไม่รู้จะไปต่อสู้กับใครยังไงแม้แต่การช่วยให้ความเป็นธรรมแก้ไขการบีบบังคับ แก้ต่างให้ลูกกำพร้าพ่อและสู้ความเพื่อหญิงม่ายในพระธรรมอิสยาห์บทที่1ข้อ17ได้บันทึกไว้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามให้ความช่วยเหลือและให้เกิดความยุติธรรมขึ้นในสังคมครับ สิ่งที่สองครับการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกโลกและบาปผิดในโลกชักชวนหลอกลวงและล่อลวงให้เราเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเราต้องระมัดระวังไม่ใช้วิธีที่ผิดบาปตามอย่างสังคมโลกครับยิ่งในยุคสุดท้ายมีสิ่งที่ล่อลวงเราได้มากมายเพราะมีตัวอย่างการพูดให้ดูดีการพูดผิดให้กลายเป็นถูกการชักชวนให้ทำผิดบาปในเรื่องต่างๆที่สังคมทำให้กลายเป็นเรื่องปกติแม้ยังรู้สึกผิดบาปอยู่เช่นเรื่องเพศเรื่องสินบนใช้กฎหมายแทนการสัตย์ซื่อต่อคำพูดคำสัญญาของตัวเองเมื่อเร็วๆนี้ก็มีปัญหาเรื่องซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ <coughs> โกงกันนะครับอะไรเช่นนี้เป็นต้นอัครทูตนั้นหนุนใจเราว่า2เปโตรบทที่1ข้อ3บทที่3ข้อ14ว่า เพราะฉะนั้นท่านที่รักทั้งหลายเมื่อพวกท่านกำลังคอยและเร่งสิ่งเหล่านี้อยู่คือเร่งการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นะครับก็จงให้พระองค์ทรงพบพวกท่านมีใจสงบปราศจากมลทินและข้อตำหนิ ท่านยอห์นก็ได้เตือนไว้ด้วยเช่นกันใน1ยอห์นบทที่5ข้อ18นะครับบอกว่าเรารู้ว่าทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปและพระองค์ผู้ทรงบังเกิดจากพระเจ้าทรงคุ้มครองรักษาเขาและมารร้ายไม่แตะต้องเขาดังนั้นครับให้เรารักษาชีวิตคริสเตียนของเราให้ถูกต้องทั้งสิ่งที่คนอื่นเห็นและลับหลังคนอื่นเราก็ยังใช้ชีวิตอย่างถูกต้องธรรมะของเราจึงถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างแท้จริงครับผมมี2คำถามครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่18มีนาคม2021หัวข้อธรรมะที่บริสุทธิ์คือช่วยคนและชีวิต ไร้มลทินยากอบบทที่1ข้อ26ถึง27นะครับคำถามแรกครับท่านคิดว่าท่านควบคุมลิ้นของท่านได้ดีเพียงไร และท่านควบคุมความคิดในการไม่ทำความผิดบาปต่อคนอื่นได้ดีเพียงไร สิ่งนี้สำคัญในคริสตจักรของพระเจ้าและเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองอย่างมากครับมาช่วยกันถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการทำดีแทนทำสิ่งชั่วร้ายครับ คำถามที่2ครับการมีส่วนช่วยเด็กกำพร้าและหญิงม่ายในสังคมของเรายังบกพร่องอยู่มากท่านเคยมีโอกาสเข้าร่วมพันธกิจหรือการงานอะไรบางอย่างกิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเหล่านี้ที่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือหญิงม่ายบ้างไหม ถ้าท่านเคยท่านรู้สึกดีอย่างไรบ้างที่มีโอกาสทำสิ่งดีเหล่านี้ลองเล่าให้กันฟังนะครับและจะทำอย่างไรให้คนที่ทุกข์ยากในสังคมได้รับการช่วยเหลือให้ดีขึ้นได้ลองพูดคุยกันนะครับหรือเริ่มจากการแบ่งปันและอธิษฐานเผื่อคนที่ทุกข์ยากเหล่านี้ที่ท่านรู้จักและใกล้ตัวท่านดีไหมครับเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไม่อยากให้เราใช้ชีวิตในศาสนกิจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยการ ฉากหน้าดูดีไปคริสตจักรอ่านพระคำพูดเรื่องพระเจ้า ทำสิ่งที่ดีหลายอย่างแต่ลับหลังนั้นพูดจา ต่อว่านินทา ให้ร้ายใส่ความคนอื่นๆหรือทำสิ่งที่ผิดบาปมีมลทินในชีวิต อยู่เสมอๆขอพระเจ้ายกโทษและช่วยเหลือเราให้พวกเราได้ดำเนินชีวิตที่ดีในทางของพระเจ้าและพร้อมกันนั้นให้เรารักและก็มีโอกาสที่จะช่วยคนที่ด้อยโอกาสกว่าคนที่ทุกข์ยากคนที่ทุกข์ร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กกำพร้าและ แม่ม่ายก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เรารักคนเหล่านี้ที่มีอยู่ในคริสตจักรด้วยและก็มีอยู่ในสังคมของโลกเราด้วยโปรดทรงเมตตาอวยพรแล้วก็ช่วยเหลือเราขอพระเจ้าได้รับเกียรติจากชีวิตของเราในเรื่องนี้และสอนและฝึกพวกเราได้เถิดเราทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับคนทุกข์ยากกับคนที่ลำบากไม่มี หมดไปจากโลกนี้ครับเรารู้จักและเห็นอยู่เสมอๆให้เราใช้และมีพลังมีกำลังช่วยได้เท่าไหร่เราช่วย เขาเหล่านั้นนะครับเพราะพระเจ้าบอกว่าธรรมะอย่างนี้แหละครับที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าแต่ถ้าธรรมะที่ ออกมาจาก การกระทำแต่หลอกลวงอยู่ในจิตใจอันนี้ไม่ดีเลยครับอย่ากระทำสิ่งเหล่านั้นเป็นอันขาดเพราะสิ่งนี้ทำให้เราเสียหายและทำให้พระเจ้าพระนามของพระเจ้าเสียหายครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับพบกันวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ